我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend พบกับดิฉันน้ำหอมนางสาวศศิการสุวรรณะ你好我叫น้ำหอม我是泰国人เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าภาษาจีนกำลังมีอัตราการเติบโตอย่างแพร่หลายทั่วโลกเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษเลยค่ะ เนื่องจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มีบทบาทสูงในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนและภูมิภาคต่างๆของโลกค่ะ และมีแนวโน้มที่จะขยายบทบาทในประชาคมของโลกอย่างต่อเนื่อง ภาษาจีนนับเป็นภาษาต่างประเทศที่มีความสำคัญภาษาหนึ่ง ซึ่งมีผู้ใช้เกือบ 2,000 ล้านคนทั่วโลก และโรงเรียนชลประทานวิทยาของเรา นำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 โครงการ Elite Program ได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านทาง video conference ค่ะ และได้สอนการรำวงมาตรฐานให้กับนักเรียนประเทศจีน โรงเรียนซานชาฮู High School of Chengdu Eastern New Area มาต่อกันที่โรงเรียนชลประทานวิทยาของเรา ได้จัดการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับนักเรียนและบุคลากรประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้เพื่อใช้สำหรับป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิดสายพันธุ์ A และ B ที่มีแนวโน้มจะทำให้เกิดโรคระบาดในช่วงหน้าฝน โดยวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จะไปกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มีต่อเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ และโรงเรียนชลประทานวิทยาของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมโครงการสัมผัสชีวิต คุ้มบุรุษคุ้มสตรี ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเพศและร่างกาย โดยได้รับเกียรติจากกรมอนามัยเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องสุขภาพร่างกาย และการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นค่ะ และสุดท้ายนี้เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนชลประทานวิทยาของเราได้จัดกิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนได้รับรู้และเห็นความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติด และได้แสดงเจตนารมณ์พลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลังไทย หยุดภัยยาเสพติดนำไปสู่จุดมุ่งหมาย สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายาเสพติดมีทั้งหมดกี่ประเภทและให้โทษอย่างไรกับเราบ้าง มาค่ะเดี๋ยวน้ำหอมจะเล่าให้ฟังกัน ยาเสพติด คือยาหรือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใด ๆ ที่อาจเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีการกิน ดม สูบ ฉีด หรือวิธีใดๆก็ตามทำให้ร่างกายทรุดโทรมและตกอยู่ใต้อำนาจหรือเป็นทาสของสิ่งนั้นได้ค่ะ ประเภทของยาเสพติดแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทที่ 1 ออกฤทธิ์กดประสาท เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน เซโคบาทิบาต หรือบาร์บิทูเรต เหล้าแห้ง หรือโซโคบาน ทำให้ประสาทมึนชา สมองอารมณ์จิตใจเฉื่อยชา ประเภทที่ 2 ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท เช่น แอมเฟตามีน กระท่อม โคเคน พวกยาม้า ยาขยัน กระตุ้นเร่งประสาททำให้เกิดนิ่วตื่นตัว กระวนกระวาย ประสาทไหวตัวอยู่เสมอ ประเภทที่ 3 ออกฤทธิ์หลอนประสาท เช่น LSD ทำให้เกิดประสาทหลอนเห็นภาพผิดไปจากปกติ ประเภทที่ 4 ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ทั้งกดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท เช่น กัญชา และโทษของยาเสพติดส่งผลร้ายทำลายร่างกายระบบต่างๆ ทำให้ประสาทหลอน ความจำเสื่อม หลอดลมอักเสบ หัวใจวาย โลหิตจาง มะเร็งในเม็ดเลือด ปอดอักเสบ หรือว่ามะเร็งปอด ไตอักเสบ มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร ปวดท้องรุนแรง ความต้องการทางเพศลดน้อยลง หรืออาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ และนอกจากจะส่งผลต่อร่างกายแล้ว ยังส่งผลต่อทางด้านจิตใจและอารมณ์อีกด้วย ทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว หงุดหงิดง่าย และขาดการใช้เหตุผลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.pptvhd36.com และ www.gabilocal.go.th ค่ะ และน้ำหอมขอเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพราะยาเสพติดมีแต่โทษให้แก่ร่างกายเรา และแถมยังผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของน้ำหอมแล้ว สัปดาห์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้น้ำหอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย